ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> สวัสดีตอนแลงๆ ตอนสองทุ่มค่ะ พี่น้อง พี่น้อง อากาศตอนสองทุ่ม โอ้ เบิ่งอากาศตอนสองทุ่มพี่น้องสองทุ่มกว่า อากาศเย็นเย็น คือนะ บรรยากาศ พามาหาหยังกินพี่น้องหิว <laughs> อู้นฝั่งนั้นพุ่นแดดออก แดดยังออกอยู่เลย อือเบิ่งต้นพริกต้นบักเขือข้อย เบิ่งต้นอันนี้ข้อย ลูกดกค่ะ เดี๋ยวสิเก็บไปตำถั่วอยู่แต่บ่มีมีบ่บ่มีบักพริก <laughs> นี่นี่บักเขือเทศข้อย บักเขือเทศ เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย นี่บักเขือเทศข้อย กำลังออกหน่วยเป่งๆเลยพี่น้องบักเขือเทศ โอ้ย นี่สตรอเบอรี่ข้อย ข้อยหว่าน หนูหว่านเม็ดไปนี่มัน มันเกิดมามันก็จะฟิตฟิตจักหน่อย นี่เบิ่งบักเขือเทศ เอ้ย สตรอเบอรี่ สิว่าหาหยังไปกินค่ะ หิว มีสามีทาสี จะเอาฮอทดอกไปเฮ็ดกินพี่น้อง เอาฮอทดอกไปย่าง ไปเวฟกิน หิวมื้อนี้กินข้าวแลงตอน ตอนจักโมงวะ บ่ายสองกว่า กินข้าวแลงตอนบ่ายสองกว่ามันก็เลยหิวค่ะ สองทุ่มมามันก็เลยหิวก่อนนอน พี่น้อง ไปเวฟกินก่อน เดินเข้ามาในบ้านข้อยก็จะรกๆแหน่จักหน่อยค่ะ <laughs> รกๆจักหน่อย อยู่กันสองคนผัวเมียเนาะ เข้ามาเลี้ยวเข้ามาทางพี้ เข้ามาทางพี้ ไมโครเวฟอยู่พี้ สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้าพี่น้อง มื้อดึกหิวค่ะ พามากินฮอทดอกฝรั่งค่ะ นี่เห็นบ่ฮอทดอกฝรั่ง หิวค่ะ กินก่อนก่อนไปนอนพี่น้อง เห็นบ่น้อนี่เนาะ นี่อะ อันนี้เป็นหอมใหญ่ หอมใหญ่ไว้กินแกล้มพี่น้องค่ะ หอมใหญ่ กินแกล้ม ฮอทดอกฝรั่งมันก็จะมีรสชาติเข้มๆสักหน่อยหนึ่งค่ะ พี่น้อง นี่จะกินกับอ่า อ่า อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศพี่น้อง นี่ ซอสมะเขือเทศแล้วก็มัสตาร์ด สองทุ่มกว่าแล้วค่ะ มะเขือเทศ มัสตาร์ด บีบลงไปแบบนี้พี่น้อง แล้วก็กินสามกษัตริย์ค่ะ มายองเนส เห็นไหม นี่ บีบลงไปแบบนี้ค่ะ อืม นี่พี่น้อง มา นี่ อืม อร่อย อืม อืม ของกินเล่น อร่อยค่ะ กินแล้วเราก็จะไปนอนพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นครีมเปรี้ยว อร่อย อืม กินสามกษัตริย์เลยค่ะ พร้อมกัน มายองเนส สามีเราย่างออกไปหาหมู่ ฝรั่งเขาย่างเล่นกัน อืม พอแล้ว มื้อดึก มื้อดึก